ปะบงอยู่ไหน
ขึ้นมาลูก
แล้วปะบงอยู่ไหนอ่ะ
เรือประมงดูแถวบ้านเราก็ได้
อ่ะขึ้นมา
แถวบ้านเราศุภาลัยไม่มี warship นะ
ก็
เยอะ
มันมีทางขึ้นหรือขึ้นไปได้
เดี๋ยวนะ
ไม่มี
ไม่เคยมาเลยเนาะ
ไม่เคยเหมือนกัน
ว่าทะเลตรงนี้น่าอยู่เนาะ
น่าอยู่ไงวะ
มันคือมันดูสะอาดไง
โอ้ย ตินดูดิ มีปืนด้วย ตินยัง จ๋า ตินขึ้นไหวไหมล่ะตินดูสิ
แล้วลงอ่ะ <laughs> อยากคิดตอนลงเลย
ลงก็ต้องแบบ turn around ลง อ่ะไป ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวลงมาค่อยล้างมือ
อืม
ไปจับไป
เราต้องดันด้านหลังตินไว้นะ มือถือร่วงได้แต่ลูกห้ามร่วง
เก่งมากครับค่อยๆขึ้นแม่วีดันหลังไว้ให้ไม่ตกหรอกไป ค่อยๆจับค่อยๆขึ้นไป เห็นไหมเวลาเขาขึ้นเรือมันลำบากหน่อยนะรู้เปล่าลูก ไป
เป็นชิ้นนี้
โอ้นี่น่าจะสูงเป็น10 เมตรเลยนะอ่ะขึ้นไปก่อนขึ้นไปไม่ต้อง stop ลูก ไป ป๊าอยู่โอเค ว้าวเราอยู่บน warship
วีจับตินนะ
นี่ไปทางนี้ก่อนเลี้ยวทางนี้ก่อน
วีจับตินนะ
ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะ
ไม่วิ่งไม่วิ่งห้ามวิ่ง
เดี๋ยวตกลงไปนะมันสูงเป็น10 เมตรเลยนะ นี่มาดูมันมีที่บังคับเรือนะคะไปดูที่บังคับเรือกัน นี่ ตรงนี้เห็นไหม มีพวงมาลัย
มีปืนด้วย
มีปืน มีอะไรนะ นี่ปืนเนี่ยเอาไว้ยิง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  เอาไว้ยิงโจรสลัด โอ้ย โอ้ยไม่ขยับไม่เป็นหรอกนะ
<laughs>
นี่อันนี้ก็หมุนได้ปะ
เนี่ย warship จริงๆนะ
อันนี้คือ warship จริงเลยลูก
warship จริงๆนะ ไม่วิ่งนะลูกเดินเฉยๆเดี๋ยวหักเดี๋ยวไปชน
พวงมาลัยอยู่ไหนอ่ะ
นู่นชนนี่เดี๋ยวตกเรือ
เออพวงมาลัย
อันนี้เป็นไร
พวงมาลัยไว้ทำอะไรไม่รู้
อันนี้ ฟ้าก็มองไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> นี่แล้วมีเรือลำเล็กด้วยสิ นี่มีเรือลำเล็กอยู่ใน ดูทางดีๆด้วยลูก
เออดูทางดูดิ
เออ
อันนี้เป็นไร
เอาไว้ ไม่รู้
เอาไปทำอะไร
ไปตินเดินไปดิเดินไปข้างหน้า เดินไปแต่ห้ามวิ่งนะ พอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวเรือมันแล่นทำไงอ่ะ
อันนี้น่าจะเอาไปทอดสมอปะใช่ไหม
เดี๋ยวเรือแล่นทำไงลูก
เอาไปทอดสมอปะของ
ว่าทำไง
ฮะเดี๋ยวเรือแล่นทำไงหมุนมากๆอ่ะ
เอาไว้ยิงเรือลำเล็ก
เรียกว่าอะไร
ยิงถ้าเป็นเรือโจร
เนี่ยที่ป้าบอกอ่ะมี warship ก็ไม่ต้องกลัวใครเลย
นี่เอาไว้ส่องนี่ตินก็ส่องดูนี่ใส่กระสุนตรงนี้นี่ตินมามองนี่มองตรงนี้ดิ เห็นปะนี่ลองมองเห็นปะ
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นหรอ
ระวัง
ไม่ยินไม่ยิน
นี่ดูเฉยๆเห็นปะ
ระวังหัวตรงนี้นะ
เห็นไหมเนี่ยใส่กระสุนตรงนี้
เนี่ยต้องนั่งตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้
อ๋อต้องนั่งตรงนี้เหรอ
นั่งตรงนี้
ทำก็ทำ
นั่งแล้วไง
นั่งแล้วก็หมุนหมุนหมุนเพื่อให้มันหมุนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพื่อให้มันหมุนอ่ะ
ในเอาพวงมาลัย
อ๋อ
อันนี้
ระวังตกระวัง
ไม่ได้ตรงนี้
2 เมตร3 เมตรเลยแม่เรือจมน่ะ
ไหนอ่ะ
น่ะเรือจมไปครึ่งลำแล้วน่ะ
เออ คนนั้นเขายังถ่ายกันไม่เลิกเลยตีนตีนห้ามไปใกล้ห้ามไปใกล้ห้ามไปใกล้เดี๋ยวตก
ตีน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 
ไหนอ่ะ
ตีนต้องเชื่อนะ
ไหนอ่ะ
ก็นู้นไงเรือจมตินไม่เห็นเหรอกลางทะเลเห็นเปล่า
นั่นน่ะ
ใช่ จมไปครึ่งลำแล้ว
ไม่เบอร์อีกลำนู่น
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือ
นี่ ไปดูไฟลำใหญ่มาก
เออเออเห็นเห็น
มาแล้วไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ
เรือลำนี้ทำไงอยู่วันเรือลำนี้
อันนี้เขาข้ามไปไหนกันนะ ข้ามไปเกาะอะไรสักอย่าง
เออทำไมเขาไปเที่ยวอะไรกันนะเกาะกูดเกาะ
ไป
แถวแกลงมันมีเกาะอะไรบ้าง
อะไรเงี้ยเหรอ เกาะมันในมันนอกเงี้ยเหรอเออเอออาจจะใช่วะอันในมันนอก
เรือลำนี้ทำไงกี่วันเรือลำนี้ ไปว่ากี่วัน
วันหลังลองไปแบบนี้บ้างเนาะ
ไปเรือลำนี้
อย่างเงี้ยนะ
ไม่ต้องไปแออัดไม่ต้องไปแออัดกันที่เกาะเสม็ดไง
ไปเรือลำนี้ทำงานกี่วัน
โอ้ป้าว่าต้องประมาณ120 วัน
มันในมันนอกเหรอ
เดี๋ยวว่า